อ๋อตอนนี้ไม่ได้ใช้ฟางข้าวแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ฟางข้าวคุมฟางนะเพราะว่าคนก็รู้จักในดามการทำข้าวทำนาฟางแต่ตอนหลังเนี่ยเราใช้ปลาเราใช้ปลามาทำแล้วตอนนี้ง่ายกว่าไม่ต้องใช้ฟางเลยฟางก็เอามาคลุมอย่างอื่นไป ถ้าสงสัยเนี่ยเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาติดตามดูรายละเอียดตรงนี้อีกที
กว่าจะถึงวันนี้ พ่อคำเดื่องภาษีชาวนาแห่งบ้านโนนขวาวอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ก็มีวิถีชีวิตเช่นเกษตรกรทั่วไป ที่เคยคิดว่าการทำเกษตรหวังรวยต้องมีที่ดินผืนใหญ่ ปลูกพืชชนิดเดียวให้ได้ผลผลิตมากๆขายได้เงินเยอะๆ จึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ แต่ทางเดินนั้นกลับทำให้พ่อคำเดืองและครอบครัว มีหนี้สินทวีคูณขึ้นทุกปี จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พ่อคำเดืองต้องแบกหนี้สินไว้จำนวนมาก จึงหันมาทบทวนชีวิตทั้งหมด แล้วเริ่มต้นใหม่ด้วยการหันมาทำเกษตรธรรมชาติ โดยเริ่มต้นจากที่นาแปลงเล็กๆในระหว่างนั้น มีกระแสของการทำเกษตรแบบธรรมชาติจากญี่ปุ่น โดยชาวนาญี่ปุ่น ชื่อมาซาโนบุ ฟูกุโอกะ ซึ่งใช้แนวทางไม่ไถพรวน พ่อคำเดืองซึ่งได้ทำตามแนวทางนี้อยู่แล้วจึงได้ชื่อว่าฟูกุโอกะเมืองไทยและพัฒนาไปสู่การทำเกษตรธรรมชาติแบบครบวงจร แนวคิดสำคัญของการบริหารจัดการสวนเกษตรแบบธรรมชาติของพ่อคำเดือง คือการใช้กลยุทธ์ในการนำธรรมชาติมาเป็นเครื่องมือเป็นอาวุธในการต่อสู้ความยากจน
เวลาศัตรูบุกรุกเข้ามาเราก็จะใช้พวกนี้ถล่มมัน อย่างเช่นข้าวไฟฟ้าอย่างนี้อาจจะยิง พวกจรวดนี่เข้าไปก็คือหน่อไม้พวกนี้ลักษณะพวกนี้ยิงถล่มเข้าไปสามสี่หน่อก็อยู่หมัดแล้ว ในน้ำเราก็จะเตรียมเอาไว้อาวุธยุทโธปกรณ์ก็อย่างเช่นปลากระดีปลาก็เหมือนปืนเล็ก อย่างพวกปลาช่อนก็จะเหมือนตอร์ปิโดพวกปลาบึกก็จะเหมือนเรือดำน้ำอะไรที่อยู่ป้องกันด้านน้ำเอาไว้
การรู้จักวางยุทธศาสตร์ปลูกผักตามแนวคิดแบบทหารเกณฑ์เป็นสิ่งที่พ่อคำเดือง ใช้เวลาเรียนรู้และทดลองมานับสิบปี จนได้ข้อสรุปว่าการวางแผนที่เข้าใจสภาพพื้นที่ และลักษณะพันธุ์พืชชนิดต่างๆ เป็นหัวใจสำคัญของการบัญชาการรบ
การเลือกไม้พิถีพิถันเราก็จะดูตามพื้นที่ก่อนอันแรกเราเราไม่เอาตามใจเราเราจะต้องดูตามดินว่าพื้นที่เดิมเนี่ยตรงนี้มันมันมีไม้อะไรที่มันเป็นหลักๆเลือกก็คือเลือกว่าไม้อะไรที่มันอยู่ชอบอยู่ระดับกลางๆ อย่างไม้ยางนาก็เหมือนกันเพราะเป็นไม้โตและสูงชะลูดเนื้อไม้มันก็ได้เยอะ แต่ถ้าระดับลูกหลานรุ่นหลานเหลนหลนไปมันจะได้ใช้ไม้เยอะมากแต่ละต้นไม่ต้องเปลืองเนื้อที่
ทุกวันนี้ พ่อคำเดืองภาษี ยังคงมีความสุขกับการทำเกษตรธรรมชาติ ด้วยแนวร่วมจากเหล่าทหารกล้า เพื่อเป็นตัวอย่างให้เกิดการเรียนรู้แก่ลูกหลานต่อไป
อ๋อตอนนี้ไม่ได้ใช้ฟางข้าวแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ฟางข้าวคลุมฟางนะเพราะว่าคนก็รู้จักในตามการทำข้าวทำนาฟางแต่ตอนหลังเนี่ยเราใช้ปลาเราใช้ปลามาทำแล้วตอนนี้ง่ายกว่าไม่ต้องใช้ฟางเลยฟางก็เอามาคลุมอย่างอื่นไป ถ้าสงสัยเนี่ยเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาติดตามดูรายละเอียดตรงนี้อีกที แต่ทั่วไปเขาจะทำแบบเชิงเดี่ยว เราเราแยกออกมาก็ต้องมาวางแผนอีกเป็นแบบหนึ่งเลยเหมือนเหมือนเหมือนไปสร้างอีกเมืองเมืองหนึ่งอะอย่างเช่นการสร้างเมืองเขาจะต้องมีกำแพงป้อมปราการเป็นเชิงเทินอะไรพวกนี้ป้องกันตัวนะก็นึกถึงว่าเอ๊ะมันต้องเอาแนวไผ่มากั้นเพราะว่าถ้าเผื่อศัตรูบุกเข้ามามันจะได้แก้ปัญหาได้และไผ่นี้ก็จะ ออกหน่อออกมามันจะเหมือนอาวุธที่เขาไปถล่มกันที่ ตะวันออกกลางอะไรมันมันมันเยอะแยะแล้วก็สีแดงๆเหมือนกันเลยมันก็ทำให้ ขึ้นเป็นแนวตับเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เตรียมรบ หลังจากนั้นเข้าไปข้างในเนี่ยเราก็จะเตรียมเอาไว้เหมือนเหมือนเหมือนทหารยุทธศาสตร์ของทหารก็คือมีทหารเกณฑ์ทหารเกณฑ์ก็อย่างที่คือเรียกรบได้เร็วอย่างเช่นมะเขือ อย่างเช่นพริกอย่างเช่นกล้วยอย่างพวกนี้ก็จะเป็นทหารเกณฑ์ อย่างขนาด ฝรั่งอะไรฝรั่งน้อยหน่าอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นนายสิบมะม่วงก็จะเป็นนายร้อย พวกกระท้อนลองกองอะไรพวกนี้ก็จะเป็นนายพันมะม่วงมะพร้าว ต้นยางนาก็จะเป็นจอมพลนายพลอะไรขึ้นไปตามลำดับเราก็เป็นเป็นจอมทัพอยู่ที่นี่ในการ ป้องกันตัวเอง
นี่เป็นแนวคิดสำคัญของการบริหารจัดการสวนเกษตรแบบธรรมชาติ ที่ใช้กลยุทธ์ในการนำธรรมชาติมาเป็นเครื่องมือ เป็นอาวุธในการต่อสู้ความยากจน และสะสางหนี้ของพ่อคำเดืองภาษี เกษตรกรแห่งบ้านโนนขวาว ตำบลหัวฝาย กิ่งอำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ กำแพงแนวไผ่และระเบิดมือหน่อไม้ป่า เป็นทหารป่าที่ไม่มีวันตาย เพราะพ่อคำเดืองคัดเลือกพันไม้พื้นบ้านที่ทรหด อดทนต่อสภาพสิ่งแวดล้อมด้วยตนเอง ด้วยหวังว่าทหารกล้าเหล่านี้ จะช่วยให้เกษตรกรรายย่อยอย่างพ่อคำเดือง สามารถพึ่งตนเองได้ ผลผลิตเหล่านี้จึงเปรียบเสมือนเป็นทหารที่ช่วยต่อสู้กับภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในครอบครัวของพ่อคำเดืองได้อย่างต่อเนื่อง
เวลาศัตรูบุกรุกเข้ามาเราก็จะใช้พวกนี้ถล่มมัน อย่างเช่นค่าไฟฟ้าอย่างนี้อาจจะยิง แล้วพวกจรวดนี่เข้าไปก็คือหน่อไม้พวกนี้ลักษณะพวกนี้ยิงถล่มเข้าไปสามสี่หน่อก็อยู่หมัดแล้ว ในน้ำเราก็จะเตรียมเอาไว้อาวุธยุทโธปกรณ์ก็อย่างเช่นปลากระดีปลาก็เหมือนปืนเล็ก อย่างพวกปลาช่อนก็จะเหมือนตอร์ปิโดพวกปลาบึกก็จะเหมือนเรือดำน้ำอะไรที่อยู่ป้องกันด้านน้ำเอาไว้
การรู้จักวางยุทธศาสตร์ปลูกพืชผักตามแนวคิดแบบทหารเกณฑ์ เป็นสิ่งที่พ่อคำเดื่องใช้เวลาเรียนรู้และทดลองมานับสิบปี จนได้ข้อสรุปว่า การวางแผนที่เข้าใจสภาพพื้นที่และลักษณะของพันธุ์พืชชนิดต่างๆ เป็นหัวใจสำคัญของการบัญชาการรบ
การเลือกไม้พิถีพิถันเราก็จะดูตามพื้นที่ก่อนอันแรกเราเราไม่เอาตามใจเราเราจะต้องดูตามดินว่าพื้นที่เดิมเนี่ยตรงนี้มันมันมีไม้อะไรที่มันเป็นหลักๆเลือกก็คือเลือกว่าไม้อะไรที่มันอยู่ชอบอยู่ระดับกลางๆ และอย่างไม้ยางนาก็เหมือนกันเพราะเป็นไม้โตและสูงชลุดเนี่ยไม้มันก็ได้เยอะ คือถ้าระดับลูกหลานรุ่นหลานเหลนหลนไปมันจะได้ใช้ไม้เยอะมากแต่ละต้นไม่ต้องเปลืองเนื้อที่